สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะครูพี่อ้อยจะพาทุกคนนะคะมาฝากเงินเข้าบัญชี p2pal เพื่อที่เราจะตั้งซื้อเหรียญกันนะคะ อันดับแรกเนี่ยเพื่อนๆนะคะจะซื้อเหรียญเนี่ยเราจะต้องไปเปิดนะคะ internet banking นะที่ 4 บัญชีนะบัญชีไทยให้เรียบร้อยนะคะ ก็จะมีบัญชีกรุงเทพนะคะกรุงไทย กรุงศรีแล้วก็ไทยพาณิชย์ค่ะ เมื่อเราผูกบัญชีนะคะแล้วก็ ฝากเงินเข้าบัญชีไทยนะคะ เรียบร้อยแล้ว เราถึงจะสามารถมาทำตรงนี้ได้นะคะ อย่าลืมนะจด internet banking นะคะ password และ username ไว้ให้พร้อมนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราเริ่มกันเลยนะคะ คลิกไปที่นะคะโปรไฟล์รูปนะคะของเรา แล้วก็เลือก p2pal นะคะ คลิกเข้าไป p2pal นะคะแล้วเลือก p2pal อีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะคะ ระบบจะพามาที่นะหน้าบัญชีนะธนาคารของเรานะบัญชี p2pal หน้าแรกนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะจำนวนเงินยังไม่มีเลยนะคะน้ำยังไม่มีเลย เพราะฉะนั้นเราต้องฝากเข้าไปตรงนี้นะแล้วเราถึงจะสามารถนะคะที่จะซื้อเหรียญได้นะให้เพื่อนๆกดไปที่เมนูตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปฝากเงินกัน นะคะทีนี้นะคะให้เรามาที่ตรงนี้เลยนะคะ มาที่ตรง deposit นะคะคือการฝากเงินนะคะ ตรงนี้ค่ะฝากเงินนะคะ คลิกเข้าไปค่ะ เสร็จแล้วนะคะก็คลิกไปที่ deposit อีกรอบหนึ่งนะคะ คลิกไปเลยค่ะ เมื่อคลิกเสร็จแล้วนะคะ ระบบจะพามาตรงนี้ว่าเราจะฝากนะเงินจากบัญชีไทยนะคะ เข้าไปที่ p2pal เนี่ยจะเอาเท่าไหร่นะคะ ซึ่งนะเดี๋ยวครั้งนี้ครูจะซื้อเหรียญอยู่ที่ประมาณ 875 เหรียญนะคะ ครูก็จะใส่นะคะจำนวนเหรียญลงไปนะคะจำนวนเหรียญนะคะอยู่ที่ 875 นะคะ ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะก็เลื่อนไปนะคะข้างบนเราก็ไปเลือกนะคะตรงนี้ เรื่องออนไลน์ตรงนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วกด next เลยนะคะ ตรงนี้ค่ะณทีนี้นะคะมาที่หน้านี้ระบบนะคะก็จะถามว่า เนี่ยประมาณนี้ไหมเธอจะฝากเงินเข้านะคะบัญชีไทย 875 นะแล้วก็คิดเป็นเงินไทยอยู่ที่ประมาณนี้นะ ถ้าโอเคนะเราก็กดนะคะตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้ค่ะ คลิกเข้าไปตรงนี้เลยนะคะ เพื่อที่จะขอรหัสนะคะ 6 ตัวที่เขาจะส่งไปที่ อีเมลนะที่เราสมัคร p2pal ไว้นะคะครูก็คลิกแล้วนะคะ แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวระบบก็ส่งไป ถ้าเขาส่งเสร็จเขาก็จะขึ้นมาแจ้งเราด้วยนะคะนี่นะคะ ขึ้นมาเรียบร้อยละ ทีนี้เพื่อนๆนะคะก็สลับไปนะคะที่ Gmail ของเรานะคะ จดหมายจากนะคะ p2pal นะคะ เพื่อนๆคลิกเข้าไปนะคะ เสร็จแล้วก็ นะเห็นไหมคะ ก็จะมีโค้ดตรงนี้นะคะ เพื่อนๆเอานิ้วไปจิ้มค้างไว้นะคะ แล้วก็คัดลอกมาได้เลยนะคะ กดคัดลอกมาแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็กลับมาที่หน้า DigiPut ของเราต่อนะคะ ก็นะคะเอาโค้ดมาวางที่ตรงนี้เลยนะคะ มาวางเลยนะคะ สลับจาก Gmail นะคะ มาเข้าตรงที่เราทำธุรกรรมค้างไว้ นะคะ เสร็จแล้วกดนะคะ Submit เลยนะคะ ตรงนี้นะคะ กด submit ตรงนี้นะคะ แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะคะ ระบบกำลังประมวลผลเห็นไหมคะนี่นะคะ ก็จะมาพามาที่หน้านี้ แล้วก็เพื่อนๆนะคะ มาดูนะคะ บัญชีธนาคารตรงนี้ใช่บัญชีที่เราจะถอนเงินเข้าไปใน p2pal หรือเปล่านะในระบบนี้เป็นบัญชีกรุงเทพ ซึ่งครูพี่อ้อยไม่ได้ใช้นะครูพี่อ้อยจะใช้กรุงไทย เพราะฉะนั้นครูก็จะเลือกใหม่นะคะครูก็จะคลิกเลือก พอเราคลิกเลือกแล้วเห็นไหมคะเพื่อนๆนะคะ เราก็จะเจอกรุงไทยนะคะนะบัญชีกรุงไทยแล้วก็ไปติ๊กตรงนี้เลยนะคะ กรุงไทยนะคะติ๊กไปเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะก็นะคะกด next นะคะข้างล่างเลยนะคะ ตรงนี้ค่ะ กด next นะคะ กดไปเลยนะคะ กด next แล้วรอสักครู่หนึ่งนะคะทีนี้นะคะ พอมาถึงหน้านี้นะคะ เราก็จะเจอนะคะตรงนี้ หน้านี้เราจะต้องใส่นะคะ username นะคะที่เป็น username ของ Internet Banking นะคะ ก็คือของธนาคารประเทศไทยนะ ธนาคารอะไรก็ใส่ให้ถูกต้องนะคะ username นะ แล้วก็นะคะใส่ password ซึ่ง password นะคะก็ต้องเป็น password ที่เราได้มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ มีการแก้แล้วเป็นครั้งที่2นะ เพราะว่า Internet Banking เนี่ย พอเราได้ username มาเนี่ย เดี๋ยวธนาคารเขาจะให้เปลี่ยนใช่ไหม เราก็เอาอันตัวที่เปลี่ยนนี่แหละค่ะ มาใส่ตรงนี้ เมื่อเราใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ เรากด sign in นะคะ ทีนี้เพื่อนๆรอดูนะ ก็ต้องรอสักครู่หนึ่งนะคะ ก็จะมีเวลานะคะ ที่เขาจะประมวลนะคะ ระบบจะทำการประมวลผล ซึ่งตรงนี้ใช้เวลานะคะ พอสมควรนะ ก็ต้องใจเย็นรอนะคะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับนะการเงินเนาะนะคะ ก็รอไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเรารอกันสักครู่หนึ่งนะคะถ้าสำเร็จนะคะ ก็จะขึ้นเครื่องหมายติ๊กถูกขึ้นมาเลยนะคะ ว่าเรียบร้อยละ เงินก็จะนะคะสามารถโอนเข้ามาได้เนาะมาที่หน้านี้นะคะ เพื่อนๆดูนะคะ มาที่หน้าตรงนี้นะ ก็เห็นนะคะว่าก่อนที่จะทำการนะคะ ถอนเงินจากบัญชีไทยเข้า p2pal เนี่ยนะ เราจะต้องมีการมายืนยันตัวตนก่อนนะคะ ด้วยการที่เราจะต้องใส่นะคะ ใส่อักขระนะให้ตรงกับนะที่ระบบเขาให้มานะคะ เพื่อที่จะได้ยืนยันว่าเราอะนะคะเป็นเจ้าของบัญชีนะคะ แล้วก็เราไม่ใช่ robot นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นครูก็จะทำการกรอกนะคะนะตรงนี้ก็ต้องนะค่อยๆใจเย็นๆในการกรอกข้อมูลนะคะ ไม่ต้องรีบนะคะ ถ้าเราใส่เสร็จแล้วเนี่ยนะถ้าผ่านก็คือผ่านเลยนะคะ แต่ถ้าไม่ผ่านเนี่ยเพื่อนๆก็จะต้องนะเข้าไปทำใหม่นะ เพราะฉะนั้นใจเย็นๆนะ แล้วตรงหน้านี้นะสามารถขยายได้ ขยายเพื่อที่จะดูนะคะตัวอักษรให้ชัดได้นะคะ ขยายได้ ทีนี้นะคะเมื่อเรานะคะใส่ไปแล้วนะถ้าถูกต้อง นะคะ เมื่อถูกต้องแล้วเนี่ยนะเรากด next เลยนะคะ กด next ต่อนะคะตรงนี้ นะคะ เมื่อเรากด next แล้วนะคะ ระบบก็จะประมวลผลอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อเป็นการตรวจสอบนะคะ แล้วก็เราก็รอสักครู่หนึ่งนะ เดี๋ยวจะนะเขาจะมีนะคะ มีการส่ง OTP นะคะ ไปที่เบอร์โทรศัพท์ที่ผูก internet banking ไว้เรียบร้อยแล้ว ให้เราไปเอา OTP มากรอกนะคะ ค่ะทีนี้นะคะเมื่อเราได้โค้ดนะคะ OTP มาจาก เบอร์โทรศัพท์ที่ผูกกับ internet banking แล้วเราก็เอามานะคะ เอามากรอกใส่นะคะ ตรงนี้ให้เรียบร้อยนะคะ เมื่อกรอกใส่เสร็จแล้วก็กด next เลยนะคะ เสร็จแล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะคะ ระบบประมวลผลนะคะว่าใส่ OTP ถูกต้องไหม ถ้าถูกต้องนะคะ ก็จะมีเครื่องหมายถูกนะคะขึ้นมาให้เราเห็นที่หน้าจอนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ถ้าขึ้นมาแบบนี้นะคะ ก็แสดงว่าเงินเข้าในบัญชี p2pal เรียบร้อยละ แล้วก็เราก็สามารถที่จะนะไปตั้งซื้อเหรียญกันได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เพื่อนๆไปลองทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ